ปีนี้นะคะก็เป็นปีที่ 2 ของการจัดงาน SPLASH แล้วนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านนะคะได้ที่มาในงานนี้เกิดแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เกิด ความคิด เกิดความคิดสร้างสรรค์ต่างๆ เพราะว่าในงานนี้ค่ะเราก็มีนักเขียนมีศิลปินนะคะ มีเชฟ มีนักแสดง มีนักกีฬามากมายที่ประสบความสำเร็จที่อยู่ในอุตสาหกรรมนี้จริง ๆ ที่อยากจะมาแบ่งปันนะคะประสบการณ์มาแชร์ให้ทุกท่านเข้าใจว่าอุตสาหกรรมต่างๆสำเร็จมาแบบไหนเคยผ่าน สิ่งที่เป็นอุปสรรคมาอย่างไรได้บ้าง ก็หวังว่าทุกท่านนะคะก็จะสามารถได้ชมอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างครบถ้วน แล้วก็เกิดแรงบันดาลใจนะคะ แล้วก็เกิดกำลังใจในการทำงานในการสู้ต่อไปนะคะว่าจริงแล้วประเทศไทยของเรานะคะมีโอกาสแล้วก็มีความหวังอีกมาก เพิ่มโอกาสให้คนไทยในอนาคตมากขึ้นเรื่อยๆทุกปีค่ะ ก็ เชิญชวนทุกท่านนะคะ มางานนี้ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 11 นะคะ 4 วันนี้นะคะต้องมาให้ครบนะคะ แล้วก็มีspeaker ที่มาพูดอีกมากมายนะคะ ที่จะสามารถให้ความรู้แล้วก็ให้แรงบันดาลใจทุกท่านได้ค่ะ